สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับในตอนที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยก็เป็นคำถามที่แฟนคลับเนี่ยถามในเรื่องของการขอตั้งผู้จัดการมรดกของเจ้ามรดกหรือของผู้ตายว่ากรณีที่เจ้ามรดกนั้นไม่มีเอกสารมรดกนะฮะจะต้องแก้ไขอย่างไรบ้างครับนะฮะในกรณีที่เจ้ามรดกไม่มีเอกสารทรัพย์มรดกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ท่านนะฮะต้องการจัด จัดตั้งผู้จัดการมรดกเพื่อเอาคำสั่งศาลเนี่ยไปรับโอนเงินของ ทางทางราชการหรือเอาไปขอโอนกรรมสิทธิ์อะไรก็ตามแต่ว่าท่านเนี่ยไม่มีเอกสาร ในการขอรับมรดกนะครับแน่นอนว่าเราก็ต้องไปตรวจสอบในเบื้องต้นว่าในสิ่งที่ผู้ตายมีในชีวิตเนี่ยโดยปกติแล้วต้องมีอะไรแน่นอนว่าเรากลับไปที่บัญชีเงินฝากนะครับบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ตายเนี่ย ก็มีประเด็นอีกว่าถ้าผู้ตายเนี่ยไม่มีบัญชีเงินฝากหรือเคยมีบัญชีเงินฝากแต่ว่าขณะที่ตายเนี่ยหาไม่เจอเราเป็นทายาทของผู้ตายเนี่ยหาเล่ม บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ไม่เจอนะครับเราหาไม่เจอเราต้องทำไงนะ อย่างน้อยนะครับทนายจะต้องบอกว่า เราจะต้องอะไรเราจะต้องมีเลขที่บัญชีธนาคารนะครับอย่างร้ายที่สุดเนี่ยเราจะต้องมีเลขที่บัญชีธนาคารต้องมี ประเภทของธนาคารเช่นธนาคารกรุงไทยออมสินกสิกรนะฮะธนชาติ นะ เราจะต้องมีข้อมูลพวกนี้ว่าธนาคารที่เป็นเจ้าของบัญชีของผู้ตาย เป็นธนาคารอะไร และเลขที่บัญชีอยู่ที่ไหนนะฮะเลขที่บัญชีอะไรแล้วก็สาขาของบัญชีอยู่ที่ไหนนะครับเพื่อเพื่ออะไรเพื่อ เราจะใช้วิธีสุดท้ายก็คือการขอหมายศาลไปตรวจสอบทรัพย์มรดกของ เจ้ามรดกนะฮะอย่างเช่น คุณปรึกษาทนายวีรยุทธนะครับว่าจะขอตั้งผู้จัดการมรดกนะครับแต่ปรากฏว่าท่านเนี่ยนะไม่มีเอกสารมรดกแต่รู้ว่าผู้ตายมีบัญชีเงินฝากเลขที่บัญชีนี้อยู่ธนาคารกรุงไทยอย่างนี้นะครับ ทนายก็จะใช้วิธีสุดท้ายในการขอหมายศาลนะครับ จะต้องมีค่าธรรมเนียมตรงนี้ด้วยนะครับในการขอหมายศาลไปที่ธนาคารเพื่อ เอารายการเดินบัญชีย้อนหลังของผู้ตายมาขอจัดการมรดกอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะทำให้เราเนี่ย มีคำสั่งศาลในการขอแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเพราะคำสั่งแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยเมื่อออกแล้วเนี่ยนะสามารถที่จะโอนมรดกของผู้ตายได้ทุกตัวแม้ผู้ตายนะครับจะมีมรดกอย่างอื่นที่เราไม่ทราบถ้าศาลแต่งตั้งคุณคุณโอนได้ทุกตัวนะครับเรารู้เฉพาะ สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับเราไม่รู้ว่าผู้ตายมีที่ดินอยู่ที่ไหนนะครับ อนาคตศาลแต่งตั้งเราเป็นผู้จัดการมรดก เราสามารถที่จะไปรับโอนมรดกของผู้ตายได้ทุกประเภทนะครับ ทุกประเภทนะครับ อันนี้ก็บอกไว้เลยนะครับ จบนะครับในตอนที่ เจ็ดเจ็ดห้าสำหรับใครที่สนใจที่จะปรึกษาหรือว่าจ้างทนายวีรยุทธเกี่ยวกับการขอตั้งผู้จัดการมรดกทางออนไลน์ ได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศไทยอย่าลืมนะครับ มัดจำนะครับ แล้วก็ชำระค่าทนายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะขอทนายดูเอกสาร ที่จะใช้ในการจัดการมรดกตั้งแต่หนึ่งถึงอันสุดท้ายเรียงมานะครับ แล้วก็สแกนมาใน ไลน์ได้นะครับ หรือใครสนใจที่จะทำพินัยกรรมนะครับ วันนี้เรายังมีชีวิตดีนะครับ พรุ่งนี้เราอาจจะตายได้ <laughs> นะฮะไม่ได้แช่งนะครับ ก็ให้ไปทำกันนะครับ ถ้าเรามีทรัพย์สินนะครับ ก็จบในตอนที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ